ครับนี่ก็คือทางเข้าบ้านนะครับทางเข้าบ้าน หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านตรงนี้ก็แถวแถว บางพลีนะครับตอนนี้ก็อยู่แถวบางพลีนะครับผม แล้วก็เรากำลังเดินทางเข้าไป บ้าน ท่านมหาเศรษฐีนะครับวันนี้ นะครับวันนี้เราก็จะมาเรียน ออนไลน์นะครับสมสอนลง ตะกร้านะครับของ TikTok นะครับผมเดี๋ยวเราก็เดินทางมา ได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็ กำลังจะเข้าบ้าน นะครับกำลังจะถึงพอดี นะครับหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้าน ที่หลังใหญ่มากๆเลยนะครับ คนที่จะเข้ามาได้เนี่ยก็ถ้าเป็นคนนอกนะครับก็ต้องแลกบัตร นะครับแต่ถ้าเป็นคนในก็ไม่ต้องแลกนะครับ ต้องใช้บัตรเรียกนะครับเข้ามา ช่วงนี้ก็เป็น วันนี้นะครับที่ผมอัดเนี่ยนะครับก็เป็นฝนตกนะครับ เป็นวัน พุธนะครับ เนาะวันพุธ ช่วงนี้ก็พายุเข้า นะครับพายุเข้า แล้วเราก็เดินทาง จะถึงแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่หลังนะเราก็จะถึง เพราะว่าเราก็ ทำธุรกิจนะครับท่านก็ทำธุรกิจ กิฟฟารีนนะครับประสบความสำเร็จจน ได้บ้านนะครับที่นี่เขาได้กิ่งนะครับผม เป็นธุรกิจกิฟฟารีน นะถึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะจอดรถ เราจะจอดรถแล้วเราก็จะลง จอดรถ นะครับเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน โอเคเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ้ยเราก็จะลง นะครับ ฝนตกด้วยนะครับไม่สะดวกเท่าไหร่ ฝนตกด้วยนะ ฝนตกด้วยก็กางร่มไปด้วย นะครับก็ขออนุญาตใส่หมวกนะครับ เพราะว่า ก็ฝนตกเนาะ นะครับผม อ่ะโอเค ไปกันเลยนะครับ อันนี้เราก็เข้ามาแล้วเรียบร้อย นะครับเราเข้ามาในบ้านท่านเนี่ยก็จะมี เขาเรียกว่าศาล พระภูมิเนาะ นะครับตรงนี้น่าจะเป็นศาลพระภูมินะครับเราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ นะอันนี้เป็นศาลพระภูมินะครับบ้านสวย สวยงามมาก อันนี้ต้นไม้ไม่ใช่บ้าน อันนี้บ้านอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอ้โหนะครับท่านเศรษฐีนี่ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีท่านเศรษฐีก็ทำงานบ้านทำงานพื้นฐาน
นะ ก็ ทำงานพื้นฐานนะครับนี่เลยครับ ก็เรียกว่า
กวาดบ้าน
ทำเป็นหมดเลย ไม่ใช่ว่าทำกิฟฟารีนได้อย่างเดียว
ถูบ้านกวาดบ้านก็ได้
ถูบ้านกวาดบ้านก็ได้ สวัสดีครับพี่หมอ
ค่ะ
ครับ นะ ท่านเศรษฐีกำลังทำงานพื้นฐานนี้ครับประตูท่านนี้ก็แบบเป็นกันเองมากนะครับ มาได้นะครับใครจะมานะแต่ต้องโทรบอกล่วงหน้าก่อนนะ ถ้ามาได้นะครับนี่ครับ ขออนุญาตนะครับ ชมบ้านชมบ้าน นี่นะครับขออนุญาตท่านแล้วนะครับห้องนี้ท่านเป็นห้องที่แบบเศรษฐีเลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่คือออนไลน์ตัวจริง นะครับอายุไม่เกี่ยวนะครับท่านทำออนไลน์นะครับท่านมีอุปกรณ์เพียบเลย นะครับในการทำออนไลน์นะมีไฟ นะครับมีไฟสองโอ้ยไฟเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาสวยด้วย โอ้ยสวยๆนะครับนะ ไฟนะครับถ้าใครอยากจะทำออนไลน์นะครับก็ไฟ ประมาณนี้เลยเนาะ นะครับ มีตัวเล็กตัวใหญ่ด้วยไม่ใช่ธรรมดานะครับ อันนี้คือตัวเล็กโอ้ย นะครับสวยมานี่คือมืออาชีพ นะครับมืออาชีพแล้วก็ดูด้านหลังครับมีผ้าฉากด้วย นะฉากเขียว นะครับนี่คือฉากเขียว โอ้โหฉากเขียวอย่างสวย นะครับอันนี้คือฉากเขียว นะครับนี่คือ การทำออนไลน์นะครับออนไลน์หรือไลฟ์สดก็ได้นะครับแล้วแต่ ทุกคนทุกท่านนะครับผมใครอยากจะทำเนาะก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับแนวทาง ไปทำนะยุคนี้ก็เป็นยุคออนไลน์นะครับผมเนาะ นี่ขนาดท่านแบบว่า มีบ้าน แบบสวยแล้วมีความพร้อมแล้วนะท่านก็ยังมาทำเขาเรียกว่าทำออนไลน์นะครับผม ทำเอาเองนะครับท่านก็ยังเห็นไหม ทำงานพื้นฐานเนี่ยเขาเรียกว่างานพื้นฐาน นะครับงานพื้นฐานเขาเรียกว่างานบ้านนะครับทุกคนต้องเป็นนะ ผู้หญิงผู้ชายต้องเป็น นะครับ ธรรมดาขอเนี่ยวันนี้มาบุกแต่เช้าเลยนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับหรือใครที่ ต้องทำในขนาดนี้เลยเหรอก็แล้วแต่ครับพิจารณญาณเอานะครับ เขาเรียกว่าคนขยัน
จ้างเขาก็ได้
จ้างเขาก็ได้ครับง่ายนิดเดียวนะครับถ้าจ้างเขาง่ายเขานิดเดียวนะเอาเงินให้แล้วเขาก็มาทำนะครับ
เออ เออ เดี๋ยวเรา ความปลอดภัยมีไหม
นี่ความปลอดภัยเรานึกถึงความปลอดภัยด้วย นะครับแล้วก็เราได้ออกกำลังกายด้วยท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ตอนเช้าๆมานะออกกำลังกายไปในตัว แล้วก็ทำงานบ้านไปด้วยก็ไม่กี่นาทีหรอกนะครับ ให้เต็มที่ถ้าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ก็1 ชั่วโมงอ่ะเอา
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงด้วย
15 นาทีก็เสร็จแล้ว
15 นาทีก็เสร็จแล้วท่านบอกว่า นะครับ ติดตาม นี่ครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ ทำเป็นทุกอย่าง นะ โอ้ นี่ครับ ทำให้เห็นเลย เขาบอกว่าเศรษฐีจะทำได้ขนาดนี้เลยโอ้ย ทำได้ทุกอย่างครับ
มีฟังพระ
ฟังพระสวดด้วย
เดี๋ยวสวดธรรมจักรอีกต่างหาก
โอ้สาธุสาธุนะครับฟังธรรมจักรด้วย เรามาชมด้านนอกดีกว่าครับฟ้าแจ่มใสมากดูท้องฟ้านะครับฝนตก อันนี้คือ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านหน้าบ้านก็จะมี สวนหย่อมนะครับเขาเรียกว่าสวนหย่อม หย่อมจริงๆนะครับก็จะมีต้นไม้มะม่วงนะครับ ก็โดนตัดไปแล้วเรียบร้อย นะ น่าจะไม่มีลูกนะครับก็เลยโดนตัดไปซะงั้นนะครับมีต้นไม้ประมาณนี้ทำให้ร่มรื่นนะครับ รถก็มีนะครับ3 คันนะครับอีกคันหนึ่งอยู่ข้างนอก ไม่มีที่จอด ไม่มี นะครับเดี๋ยว ครับให้ชมบรรยากาศเนาะ นี่ครับบรรยากาศ โอ้นะครับอันนี้ก็ คือก็จะมีหน้าบ้านนะครับมีหน้าบ้านมีประตูเข้าแล้วก็จะมี ที่จอดรถนะครับ นะ มีที่จอดรถนะครับ นี่คือคนที่แบบนะครับทำ ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับกับกิฟฟารีนเนาะ นะครับผมใครที่นะครับยังคิดลังเลอยู่นะครับหรือว่า มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับไม่ต้องลังเลแล้วนะครับ ก็เรียกว่า มีรุ่นพี่นะครับมีรุ่นพี่ทำให้ดู ได้คือไม่ได้ทำให้ดูทำให้เห็นแล้วนะครับว่าได้จริงๆนะครับ ได้ขนาดนี้นะครับ ลุยๆและลงมือทำนะครับศึกษาและลงมือทำเท่านั้นเอง นี่ตอนนี้ก็ฝนกำลัง ลินอยู่นะครับแล้วก็ยังตกอยู่ อย่างต่อเนื่อง นะครับบรรยากาศฝนก็ยังตกอยู่นะ นี่ครับ เห็นไหมครับฝนตกอยู่นะ ดูบ่อน้ำดูบ่อน้ำมีน้ำกระเพื่อมนะครับแสดงว่าฝนตกนะครับเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กนี่ก็คือฝนตกนะ เราก็เลย พาให้เห็นประมาณนี้นะวันนี้ ก็จะมากินกาแฟนะครับท่านบอกว่าท่านได้กาแฟมาใหม่ เป็นกาแฟที่อร่อยที่สุด ใน3โลก ผมว่าเองนะ <laughs> นะครับ ใครอยากมาทานกาแฟนะครับใครที่อยากจะ มาคุยกับท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ได้นะครับท่านยินดีนะครับแต่ก่อนมานี่ต้อง นัดล่วงหน้าก่อนนะครับนัดล่วงหน้าก่อนนะโทรมานะครับ โทรมาเลยนะครับอาจโชคดีนะได้ดูดวงด้วยนะครับสายที่แบบ ชอบสายมูนะครับชอบสายมูก็มาดูดวงได้นะครับผมเนาะ บางคนบอกว่ามีค่าครูแพงไหมครับก็ นะครับ ก็ไม่แพงครับราคาพื้นๆนะครับผมกันเอง นะครับราคากันเองมากๆราคาแล้วแต่จะให้ <laughs> ก็มีค่าใส่ครูด้วยก็โทรมาสอบถามนะครับเรื่องนี้ไม่รู้ นะครับเรื่องนี้ไม่รู้จริงๆนะครับว่าค่าครูเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับถ้าใครอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะดูเนาะนะครับผม
กี่หมื่นกี่แสนก็ได้ไม่ว่า
ก็แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ กำลังศรัทธาใหญ่ก็ใส่เยอะ <laughs> ท่านรับหมดนะครับ
ตั้งใจไปทำบุญ
เอาไปทำบุญเราก็ได้ร่วมทำบุญด้วยกัน นะครับกับคนที่มา ดูดวงถือว่าได้สองเด้ง ถือว่าได้สองเด้งกับคนที่มาดูดวงเลยนะครับสองเด้งได้จริงๆนี่มีสอนให้ด้วยนะครับใครอยากเรียน นะครับมาเลยนะครับ สถานที่ไม่ต้องกลัวครับจอดรถได้นะครับจอดรถได้แล้วก็ มีโต๊ะนั่งนะครับเขาเรียกว่าหน้าบ้านนะครับกว้างขวาง นะครับมาได้เลยนะครับมาได้เลยร่มรื่นครับร่มรื่นนะมีกาแฟให้ฟรี มีกาแฟให้กินด้วย นะครับหรือว่าจะซื้อมากินเองก็ได้ นะครับ แต่มีครับที่นี่มีกาแฟเยอะนะครับกาแฟ ของกิฟฟารีนเรานี่แหละครับกาแฟเพื่อสุขภาพเรานี่แหละครับไม่ว่าจะเป็นใครชอบกาแฟดำใครชอบ คาปูชิโน่นะครับใครชอบกาแฟเพื่อสุขภาพ ได้หมดเลยนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับใครที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากติดตาม ให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้านะครับว่าจะไปที่ไหนนะครับมีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมติดตามกดคอมเมนต์แล้วก็ อย่าลืม มาคอมเมนต์ได้นะครับสอบถามกันได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ